เลขหน้าปกเห็นไหมฮะ
อะไรนะคะ
สองหกตรงๆฮะถูกไม่ถูกไม่รู้เลยครับเลขหน้าปกครับ
นี่ค่ะ
เนี่ยฮะ
เต็มเต็ม
ห้ากับสอง สองตัวมาหนึ่งตัวดูตัวนี้
นี่
<laughs> อ่ะ
เป็นไง
โอ้โห ตรงๆนะฮะเลขหน้าปกเห็นไหมฮะ
อะไรนะคะ
สองหกตรงๆฮะอ่ะปรบมือให้ มหาลาภฮะเลขหน้าปกมาแล้วเย้ อ่ะทีนี้มาดูฮะ งวดนี้ฮะ หนึ่งสิงหาคมมีแปด มีห้ามาตัวหรือมาคู่ไม่แน่นะอ่ะมาดูฮะมีอะไรฮะแปดหนึ่ง แปดสี่แปดห้าห้าสองนี่ตำแหน่งนี้เลย <laughs> งวดนี้ตำแหน่งนี้แหละสองหกที่ออกอันนี้คือห้าแปด ห้าเก้าอ่ะมาดูทีเด็ดรางวัลที่หนึ่งอ่ะไปดูในเล่ม รวยสิครับแล้วฮะวงเรียบร้อยแล้วฮะโจ้สองหกเต็มเต็ม อ่ะสองตัวมาตัวห้ากับสองสองมาจริงบนล่างนะฮะอ่ะรอบนี้เห็นหน้าปกกันแล้วนะชัดๆนะฮะเดี๋ยวมาเทียบมาเคียงนะฮะแล้วก็มาดูผลงานนะว่าเป็นยังไงสำหรับมหาลาภอ่ะไปดูฮะคุณตุ๊กกี้ครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างอ่ะเลขตรงนี้ก็น่าสนใจนะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เลขล่างเลขท้ายสองตัวมีอะไรเด่นดูกันเอาครับเอาไปในเล่มครับ ก็ใครอยากจะดูดวงก็ไปหาดูนะฮะข่าวเด็ดกระแสดังเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเลขสองเลขเด็ดเลขดังก็ว่ากันไปนะเอามาแล้วครับ ฟ้าประทานครับอ่ะตุ๊กกี้รีวิวเลยฮะวันนี้เทียบเลยฮะมาก็มา หลุดก็หลุดนะยอมรับสภาพแล้วก็
รู้สึกว่าจะหลุดหลายงวด
หลุดนะฟ้าประทานหรือหลุดหรือเปล่า
หลุดค่ะ
ขอชมนะฮะ โหหลุดแบบนี้ไม่น่าตามนะฮะ ไม่มาสักตัว
นี่ หลัก
หลุดมุ่นอุยปุยเอาแต่งวดนี้คุณจะกล้าคุณจะกล้าไม่ตามไหมล่ะ เออถ้ามันมีแปดจริงอ่ะ เออแปดสองแปดศูนย์แปดสี่แปดเก้าคุณจะกล้าไหมล่ะ คุณจะกล้าไม่ตามเหรอเป็นผมผมตามนะฮะเอาถามแล้วกัน ว่าสายบุญ SURINTV จะตามไหมฟ้าประทานเนี่ยเพราะเขาตัวเต็งคือเลขหนึ่งเลขแปดนะตัวเต็งคือเลขแปดตัวรองคือเลขหนึ่งนะโอ้โหมีแปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดเก้าลุ้นบนล่างนะฮะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเก้านะลุ้น บนล่างนะเป็นตัวรองนะฮะอ่ะตัวกันครับสามศูนย์สามสองสามสี่สามเก้านะโอ้โหไม่ตามไม่ได้แล้วนะอ่ะทีนี้มาดูกันต่อครับ
อืม
เลขคัมภีร์หวยเป็นยังไงทุกกี้ผลงานดิ
งวดที่แล้วตึ๊ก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 
งวดที่แล้วเป็นยังไงฮะ
พอได้อยู่
โอ้พอได้อยู่นะได้ตัวกลับเนาะ
แต่ตัวกลับใช่
อ่ะหกสองนะฮะพอได้อยู่
นี่ดูหลักเขา
โอ้โห โอ้โหสามหลักร้อยอืม
อ๋อหลักร้อยใช่
อืม
สามหลักร้อย
เสียดาย นะก็ว่ากันไปเนาะก็ถือว่าผลงานยังพอใช้ยังสอบผ่านอยู่นะเลขคัมภีร์หวยเอาไปต่อไปอ่ะไปดูนะฮะเปิดทีละหน้าเลยฮะ อ่ะเพื่อความชัดเจนนะฮะแม่นก็คือแม่นนะหลุดก็คือหลุดนะ นะไม่ได้เชียร์เป็นการเฉพาะเอาข้อเท็จจริงมาว่ากันนะครับอ่ะทีนี้มาดูฮะ เลขผีบอก งวดนี้นะฮะ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมครับเลขที่บอก นะอ่ะแล้วทีนี้ไปดูเลข มหาลาภนะคุณทุกกี้เอามาเทียบสิเลขมหาลาภงวดที่แล้วปรากฏไหมฮะ
ปรากฏไหม
โอ้ปรากฏไหม
ปรากฏตรงนี้
อ่าปรากฏตัววิ่งคือเลขสอง
ตรงนี้ก็นี่ น่าเสียดายนะ
อ่ะโอ้โห สองสามหก
สองสามหก
ถ้าสองสามสี่เนี่ย
สองสี่ดูดิอืม
จับประเด็นถูกแล้วแหละเนี่ยเห็นไหมสองสองหนึ่งสองสามสองห้าสองเก้าเนี่ย พลาดไปสองสี่กับสองหกพลาดไป อ่ะทีนี้มาดูฮะ เป็นยังไงเด่นสุดคือเลขห้าใช่ไหม รองคือเจ็ดกับสี่เอาสามตัวมีอะไรดูกันเอานะฮะแล้วชุดสองตัวหน้าลุ้นมีอะไรกันบ้างเบิ้ลมีอะไรบ้างนะดูกันเอาเอาไปกันต่อฮะคุณตุ๊กกี้ครับ ไปกันต่อนะเลขที่บอกก็ให้เห็นแล้วเอาตัวนี้พระเอกในท้องเรื่อง
พระเอกเนี่ย
งวดที่แล้วมาไหมเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอดูหน่อยสิงวดที่แล้วมันเป็นยังไง
งวดที่แล้วเหรอ
งวดที่แล้วถูกรับประทานไหม
ก็ มานี่
ออกมาเฉพาะตัววิ่ง
อันนี้ก็ยังได้โต๊ะ
โอ้ได้โต๊ดเอาไม่ไม่ถือว่าไม่ถูกเขาให้คู่ท้ายไม่ถูกอ่ะถูกเฉพาะตัววิ่ง้
ไม่ถูกไม่ถูก โอ พระเอกของเรา
อ่ะเพราะฉะนั้นรอบนี้งวดนี้ ต้องทำใจนะ เพราะว่าสวยสุดคือเลขแปดคุณจะกล้าทิ้งเลขแปดเหรอ นะเพราะว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นห่วงเดือนวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่สิบอยู่ นะวันเกิดเนี่ยแปดสองสองแปดจะมาไหมนะแต่ว่าสวยคือเลขแปดเนี่ย แปดหนึ่งแปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดเก้าคือสวยสุดนะฮะ อ่ะรองครับเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าคือตัวรอง ลุ้นได้ที่บนและล่างซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบลุ้นได้หลายรางวัลนะอ่ะทีนี้ตัวกันครับตัวกันก็น่ากลัวนะห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่ห้าเก้า อ่ะมาหาเลขธงชัยครับอ่ะว่ากันต่อไปครับอ่ะต่อไปจะเป็นของอะไรเจ้าพ่อมหาลาภเอามาเทียบเลยทุกกี้
จุ๊บ เจ้าพ่อ
เป็นยังไง
ตึ๊ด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 
มีโอกาสไหมเห็นไหมเอา
มันจะมาสี่
นี่ สี่สอง
มาตัวกลับ
เอาถือว่าเขาโอเคอยู่นะแต่ว่าเลขเขาเยอะอยู่นะ
เยอะ
เยอะอยู่นะเออเยอะไป
สี่สามสิบสอง
สิบสองตัวไปกลับเจ๊งตั้งแต่อยู่ในมุ้งหรือเปล่าแล้วแต่เนาะ
อันนี้สิบห้านะคะ
โอ้โหสิบห้านะฮะเอาว่ากันไปอืม อ่ะก็เป็นแนวทางในการเรียนรู้ศึกษาตัวเลขแนวทางคู่มือในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาทุกกี้เปิดหน้าต่อไปสิคะรออะไรอยู่คะ เอาไปกันแบบ เร็วๆเลยนะฮะ
อ้าว
โอ้โหเอาให้เคลียร์ไข่ไก่วันละกี่ฟองเออใช้ได้เนาะ
อืม
อ่ะ
อ้าวเหล็กไหล
เลขเหล็กไหลเปิดไว้อย่างนี้เลยฮะ แจ่มสุดคือเลขสามรองคือเลขสี่ นะฮะ สามอะไรครับสามหนึ่งสามศูนย์สามแปดสามเก้า สามแปดหน้าตามอยู่เด้อ นะรองคือเลขสี่นะสี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่แปดสี่เก้า นะฮะอ่ะ เดี๋ยวเทียบให้เห็นนะฮะ อ่ะงวดที่แล้วผลงาน มาว่ากันหน่อยสิเป็นยังไง มันมีบ้างไหม
แจ่มสุด
เลขสี่มาไหม
ไม่มีสองสี่
ไม่มามาแต่ตัววิ่งโอ้โหแบบนี้ สายวิ่ง
ช่วงนี้พระเอกอันนี้ถือว่าเป็นพระรองเนาะ
เออพระรองก็หลุด เนาะ
พระรองก็หลุด
อ่ะพระรองจะหลุดหรือไม่หลุดเนี่ยรอผลวันที่หนึ่งตุลาคม นะว่ากันต่อไปครับเอาไปกันต่อครับ
ดูเอานะคะ
ดูเอานะฮะ อ่ะ
ได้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 
เนี่ยฮะเอาเฉพาะตรงนี้ก่อน
อ่ะ
ฟันธงนี่เป็นยังไงเนาะผมอยากรู้เหมือนกัน จะแน่หรือไม่แน่
หนึ่งตัวมาตัวมาไหมใช่ไหม
อืมอืม มันจะเป็นบรรทัดฐานได้ไหม ไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
ไม่แน่เสมอไปนะฮะ อ่ะรอบนี้งวดนี้เทียบให้เห็นแล้วกันนะชอบก็ตามไม่ชอบผ่านนะฮะ อ๋ออาจารย์ประสิทธิ์เนี่ยให้เด่นสองอยู่นะแกจับเนี่ยมันต้องตัดนี่เห็นไหม ไปซื้อลอตเตอรี่เบิกเงินได้นะฮะ ถือว่าผ่านนะทุกกี้เอาขีดให้แกหน่อย เนี่ยฮะสูตรอาจารย์ประสิทธิ์สองหกนะฮะ
โอ้
อาจารย์ประสิทธิ์บริบาลเราก็ให้เข้านะแต่ไม่ได้ให้ทาง YouTube นะเสียดาย นะเอาว่ากันไปนะฮะเอาดูกันเอานะฮะ อ่ะโอเคฮะหน้าสุดท้ายท้ายสุด
ปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
ปึ๊ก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 
เป็นไงคะ
เป็นยังไง นั่นเส้นทางรวยหกสองเต็มเต็มวงกลมเลยฮะ
โป๊ะอืม
หกสองสองหกเลยฮะถูกครับ นี่ไง
นี่ใคร
นี่ นั่น
นี่ไงพ่อแก่
นั่นสองสี่นั่น
สองสี่
ก็ถือว่า เข้าท่าเข้าทางฟันธงก็เข้าเอาฟันธงงวดนี้แปดนะแปดสองแปดห้าแปดเก้า
สอง
อ่ะเทพสถาพรเป็นไง อ่ะดูกันเอานะฮะ อ่ะชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะฮะผิดถูก อย่าดราม่าอย่าด่าอย่าว่ากัน นะวันนี้เอาผลงานครับ มาเทียบมาเคียงให้เห็นนะฮะ นะ ฝั่งซ้ายนะฝั่งนี้ฮะสิบหกกรกฎาคมผลงานปรากฏ เนาะผิดถูก
แดงแจ๊ด
แดงแจ๊บเนี่ยสองหกแบบนี้ก็คุ้มแล้วฮะ ลงทุนแค่นี้คุ้มแล้วฮะ คุ้มไม่คุ้มไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเนาะ เต็มเต็ม อ่ะเดี๋ยวก็ว่ากันไปนะฮะเรื่องราวของงวดวันที่หนึ่ง สิงหาคมเนี่ยจะถูกหรือจะผิดตอบไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์รอผลก็แล้วกันที่กองฉลากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะขอบคุณพี่ใหญ่นะเจ้าของหนังสือมหาลาภที่ให้โอกาส SURINTV นำเอามาแบ่งปันฟรีๆให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับสายบุญ SURINTV โดยตลอดครับ